สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับ มาดูหมายป่าบัวครับท่านผู้ชม นี่ครับ หมายป่าบัว น้ำแห้งลงเยอะเลยครับท่านผู้ชม น้ำแห้งลงมากเลยครับ ยังไม่ได้ขึ้น ยางเลย มาถึงมาดูน้ำนี่ตกใจเลยครับ น้ำลดลงเยอะเลยครับท่านผู้ชม ต้องลงไปยิงข้างล่างครับนู่น ข้างล่างนู่นครับ นี่ครับ มันมี ตรงปลายปืนนะครับเห็นไหมครับ มันมี ไม้นานาเขาผูกไว้อยู่ครับ น้ำลงไปอยู่ชายล่างหมดแล้ว ไม่รู้จะมีตัวให้ยิงหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปรอติดตามชมกันครับ ว่าจะมีผลงานให้นานาดูหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ไปดูกันเลย โดนนะท่านผู้ชมโดน โดนครับท่านผู้ชมโดนโดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ไม่รู้มันจะวางกล้องยังไง โดนครับโดน โอ้ มันเละเลย นี่ครับท่านผู้ชม มาแล้ว ตัวก็โอเคครับ ตัวก็กำลังงาม นี่ครับท่านผู้ชม ได้ปลานิล ไซส์สวยครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเก็บปลาครับ โดนครับท่านผู้ชมโดนครับโดน โดนครับโดนโดนโดน โอ้โหมีรอยอีกตัวนะครับท่านผู้ชม มีรอยอีกตัวนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ ปลานิลครับ นี่ครับ แต้มที่สองครับท่านผู้ชม โอเคครับเก็บปลาเลยครับอ้วนปักเลยตัวนี้ มาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้ว คู่เลย โดนครับท่านผู้ชมโดนครับท่านผู้ชม วิ่งแล้วครับท่านผู้ชมวิ่งแล้ว แต้มที่3แล้วครับท่านผู้ชมนี่ แต้มที่3ครับ สวยๆนะครับท่านผู้ชมเข้าแก้ม โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาเลยครับ มาจอเลยครับท่านผู้ชม ปลานิลไส้เกลือ ก็ มาจอเลยครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม วิ่งแล้วครับท่านผู้ชม วิ่งแล้วครับท่านผู้ชม วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับท่านผู้ชมวิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับท่านผู้ชมวิ่งแล้ว มาจอเลย โอ้ไม่เกลือครับก็พอได้ครับตัวนี้ แต้มที่4ครับ นี่ สวยครับท่านผู้ชมเข้ากลางตัว โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาเลยครับ ขึ้นต้นไม้ยังไม่ถึงที่นั่งนะท่านผู้ชม เจอปลานิลแล้วครับ โอ้ย เดี๋ยวผมหายใจก่อนเหนื่อย เดี๋ยวลองเดี๋ยวซัดดูเลยครับ โดนครับท่านผู้ชม ไม่หลุดแล้วครับ โดนครับลากสายไม่ไป มาแล้ว ดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้วพันข้างล่างนะครับท่านผู้ชม โอ้ยหนักอึ้งมาเลย นี่ครับท่านผู้ชม ปลานิลครับ นี่ แต้มที่5ครับเดี๋ยวเก็บปลาแล้วครับท่านผู้ชม ปลานิลมาแล้วครับ ไซส์เดียวครับท่านผู้ชม โดนครับ โดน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  นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ แต้มที่6ครับท่านผู้ชม ไซส์สวยเลย แต้มที่6ไซส์สวยมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวเก็บปลาแล้วครับท่านผู้ชม โดนครับท่านผู้ชมโดน โดนโดน โดน โดน นี่ครับท่านผู้ชม แต้มที่7มาแล้วครับแต้มที่7โอ้ ยอด สวยๆครับ เข้าเต็มครับเข้าเต็ม โอเคครับเดี๋ยวญาติเก็บปลาเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลา โดนครับท่านผู้ชมโดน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  โดนโดน โดน มั่ง ใส่เกลือครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับ ใส่เกลือ ใส่ได้เดียว โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเก็บปลาเลย เอาไปรอชมกันต่อครับแต้มที่8มาแล้วครับ มาแล้วท่านผู้ชม มันให้หน้าครับท่านผู้ชม ให้หน้าครับท่านผู้ชม โดนหรือเปล่า ถ้าโดนก็คง ตายคาที่ นี่ครับท่านผู้ชม ให้หน้าครับ เข้าหัวเลย เข้าคอคอต่อ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาเลยครับแต้มที่9มาแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ ก็ได้ประมาณ 8-9 ตัว 10 ตัวนะท่านผู้ชม ผมจะขอตัวกลับบ้านก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลยครับ ได้ดิได้ยินเสียง เอายัง มา โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวมาดูปลาครับว่าผลงานวันนี้จะได้กี่ตัว นี่ ผลงานวันนี้ ว้าว 1 2 3 4โอ้ปลาเกลือ 5 6 7 8 9 10 ตัวครับท่านผู้ชม10 ตัว ปลาไซส์สวยๆครับ ปลาไซส์งามๆ นี่ครับท่านผู้ชม ผลงานวันนี้ หลังจากที่ทำความสะอาดปืนเนาะ ก็เซียนนะ ขัดร่องใหม่ ออกดีครับท่านผู้ชม บางตัวก็ทายไม่ทันครับท่านผู้ชม บางตัวก็ทายทันบางตัวก็ทายไม่ทันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาชั่งกิโลดูครับว่าจะได้กี่กิโลเนาะรวมหมดเลยนะจะได้กี่กิโลเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวใส่กระสอบก่อน บางตัวก็ถ่ายไม่ทัน ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ทั้งหมดเลย5 กิโลครึ่งพอดีครับท่านผู้ชม5 กิโลครึ่งครับท่านผู้ชมปลานิลปลารวมวันนี้5 กิโลครึ่งครับท่านผู้ชม โอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอปิดไว้แค่นี้ครับท่านผู้ชมนะท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับท่านผู้ชม